สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ก็ วันนี้ก็เข้าสู่วีคที่ 5 แล้วนะคะ สำหรับอายุครรภ์ของออยเนี่ยต้องบอกก่อนอีกทีนึงว่า ถ้าเกิดว่านับอายุครรภ์ปกตินะคะ นับอายุครรภ์ปกติก็คือนับตั้งแต่วันแรกที่มีประจำเดือนของครั้งสุดท้ายเนี่ย อันนี้เข้าวีคที่ 5 นะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่านับตาม กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ย เขาจะนับตั้งแต่วันที่ทราบว่า ตัวอ่อนเราปฏิสนธิกันเมื่อไหร่ก็คือ วันที่ใส่ตัวอ่อน วันที่ใส่ตัวอ่อนนะคะ ของออยใส่ day 5 ก็ต้องนับเป็น2วีคแล้ว แล้วก็บวกไปอีก5วันนะคะ เพราะว่าตัวอ่อนออยเลี้ยงไปเมื่อ หลายเดือนก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะว่า เก็บไข่ แล้วก็วันเก็บไข่กับวันเก็บเชื้อเนี่ยก็เป็นวันเดียวกันใช่ไหม แล้ว เขาก็จะเอาไป ผสมกันเลยเงี้ยค่ะ ผสมกันเลยแล้วก็เลี้ยงต่อไป แต่ว่าในเคสออยเนี่ยใส่รอบสดไม่ได้ ก็ต้อง freeze เอาไว้ก่อน เลี้ยงแล้วก็ freeze เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอใส่รอบถัดไปของออยเนี่ยก็ รอบถัดไปเนี่ยก็ไข่ค้างนะคะ ก็เลยต้อง รอใส่อีกเดือนนึงนะคะ เพราะฉะนั้นของออยจะเร็วกว่านิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่านับจากวันที่ใส่ตัวอ่อนเนี่ย ตอนนี้ออยเข้าวีคที่6แล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปพบ คุณหมอแล้วเนี่ย เดี๋ยวออยจะถามคุณหมออีกทีนึงว่าตกลงอายุครรภ์ออยเท่าไหร่กันแน่ ตอนนี้ยังไม่ได้อัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ คุยกับคุณหมอเรื่องรายละเอียดอะไร แค่ไป ตรวจเลือดนะคะ ครั้งที่แล้วที่ออยอัปเดต4วีค แล้วก็ไม่ได้ไปพบคุณหมออีกเลยนะคะ1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังเนาะ ถ้าเกิดว่านับครรภ์ธรรมดานะคะ นับครรภ์ทั่วไปเนี่ย ออยเข้าวีคที่5 แต่ถ้าเกิดว่านับจากวันที่ใส่ตัวอ่อนเนี่ย ออยเป็นเข้าวีคที่6แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้อัลตราซาวด์อะไรเลย ก็มีนัดอัลตราซาวด์สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวได้ผลยังไงแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีละกันนะคะ เอาของวีคที่ผ่านมาเนี่ยก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยออยบอกว่าออยยังไม่มีอาการแพ้ท้องอะไรเลยใช่ไหม ส่วนวีคนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าพอหลังจากวันที่ไลฟ์ไปครั้งที่แล้วอัปเดต4วีคใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นค่ะ อาการที่มีเพิ่มก็คือมีผื่น จะเป็นผดผื่นนะคะ จะเป็นหน้าแขนทั้งสองข้างนะคะ เนี่ยจะเป็นตรงเนี้ย ของหน้าแขนทั้งสองข้างเลย เป็นเหมือนเป็นผด เป็นผื่นที่เป็นตุ่มๆนะคะ ตุ่มๆเล็กๆแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าผิวมันแห้งด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นผดผื่นคัน รู้สึกจะแสบๆนะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกอย่างนั้นเลยนะ แล้วออยก็ไปอาบน้ำแล้วทีเนี้ยพอดีว่ามีเบบี้ออยอยู่นะคะ ออย ช่วงเนี้ยไม่ได้ทาครีมบำรุงธรรมดา ธรรมดา แล้วตื่นเช้ามาผดขึ้นเลยจ้า เป็นผดผื่นขึ้นนะคะ ขึ้นทั้งหน้าแขนทั้งสองด้าน แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ วันที่ขึ้นเนี่ยตอนเช้ามันจะรู้สึกแสบๆคันๆแล้วรู้สึกผิวแห้งออยเอา baby oil ทาทันทีเลยค่ะเอา baby oil ทาทันทีแล้ววันเดียวก็หายนะคะพยายามไม่เกา ไม่เกา แล้วก็หายไปพอหายไปค่ะ ขึ้นภายนอกไม่ได้ขึ้นใต้ร่มผ้าจ้าหน้าอกค่ะ มันแต่ว่ามันจะไม่เหมือนผด ผื่นที่ขึ้นที่แขนนะคะที่มันขึ้นหน้าอกเนี่ยลามมาตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> นะคะ ถ้าดูอาจจะดูแดงๆหน่อยนะตรงคอเนี่ยคือมันจะเป็นหน้าอกเราขยายใหญ่ขึ้นแล้วออยไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้ผิวหนังเนี่ยเกิดการระคายเคืองหรือเปล่านะคะ จะเป็นคันเป็นคันคล้ายๆผื่นแต่ว่าไม่เหมือนผดผื่นจะไม่ขึ้นเป็นตุ่มๆเม็ดๆจะขึ้นเหมือนแบบ ผิวนูนๆเหมือนเราแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ จะขึ้นตรงเนี้ยเป็นเหมือนผีเสื้อเลยอะ <laughs> ให้ดูไม่ได้นะมันจะเป็นเหมือนผีเสื้ออย่างนี้เลยอะแล้วเวลามันอยู่ใต้ร่มผ้าเนี่ยเราไม่เห็นความแดงของมันใช่ไหมแล้วก็จะเผลอเกาค่ะนั่งอยู่ว่างๆก็ <laughs> มันก็เลยทำให้ลามขึ้นมาตรงคอเนี่ยตรงคอเนี่ยถ้าลูบๆดูนะคะจะเป็น ตุ่มเยอะมากนะคะก็ไม่ได้ทายาอะไรนะคะก็ใช้ Baby Oil มาขึ้นที่หน้าอกมาขึ้นที่กลางหน้าอกตรงกลางหน้าอกเนี่ยค่ะเป็นคันๆแสบๆคันๆนะคะแล้วยังเจ็บคัดเต้านมอยู่ด้วยแล้วก็บวกกับอาการแสบคันด้วยทรมาน ทรมานจริงๆแต่ก็ยังทนได้นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทาโลชั่นหรือว่าทาครีมอะไรนะคะก็ใช้ Baby Oil แล้วเวลาอาบน้ำเสร็จก็ใช้ Baby Oil ทาให้ผิวมันชุ่มชื่นก็จะลดอาการคันลงได้นะ แล้วก็อาการเจ็บคัดหน้าอกก็ยังอยู่นะคะอาการเจ็บคัดหน้าอกเนี่ยเป็นต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ใส่ตัวอ่อนช่วงวันที่4วันที่5ถ้านับตั้งแต่ช่วงวันที่4วันที่5หลังใส่ตัวอ่อนมาจนถึงวันนี้ออยเจ็บคัดหน้าอกมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ20กว่าวัน20กว่าวันนะคะก็เจ็บคัดมาเรื่อยๆบางครั้งก็มากเจ็บมากบางครั้งก็หายไปแล้วมันก็ขึ้นมาเจ็บใหม่อีกก็มีนะ แล้วก็ที่ทำให้ออยตกใจมากๆเลยก็คือ เมื่อวันจันทร์ค่ะ วันนี้จะเป็นวันพฤหัสเนาะ ใช่เป็นวันพฤหัสเมื่อวันจันทร์ค่ะ มี เลือดออก นะคะมีเลือดออกซึ่งวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ออยไปทำงานตื่นเช้ามาดีดาแต่งตัวสวยงามไปทำงานแต่เช้า แล้วก็เดินเหินมั่นใจมากนะคะใส่ส้นสูงอีกต่างหาก โดนจิกด่ามาด้วยนะจ๊ะแต่ว่าออยไม่ได้ใส่เดินทั้งวันไงก็แค่ใส่เดินจากรถเดินเชิดๆแล้วก็พอเข้าไปในห้องเข้าไปในออฟฟิศก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะธรรมดานะคะไม่ได้ใส่เดินตลอดแค่ใส่เดินเชิดลงจากรถแล้วก็ขึ้นห้องเท่านั้นเองนะคะก็ เดินขึ้นลงบันไดเพราะว่าเวลาออยดื่มน้ำเยอะเนี่ย ออยจะต้อง เข้าห้องน้ำทุกๆชั่วโมงอะแล้วที่ทำงานเนี่ย ห้องของออยอยู่ชั้นบนแล้วห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะคะแค่1ชั้นนะก็ต้องเดินขึ้นลงบันได1ชั้นวันนั้นเนี่ยเดินไปประมาณ 5-6 รอบ ตอนเช้านะคะ ก่อนเที่ยงเนี่ยเดินไปประมาณ 5-6 รอบ แล้วก็ช่วงเช้ามีรู้สึก เจ็บๆท้องน้อยนิดหน่อย นั่งรอน้องๆทำข้อสอบอยู่เนี่ย เจ็บท้องน้อยนิดหน่อยแต่ก็พอทนได้ไม่เจ็บมากไม่ถึงกับเจ็บมากแล้วก็น่ากังวลอะไรนะคะก็มีปวดๆนิดๆพอแบบ มีการเกิดการ ปฏิกิริยาอะไรอยู่ข้างในเราก็ไม่กังวลอะไรนะคะแล้วทีนี้พอพักเที่ยง แล้วก็ช่วงบ่ายไปเข้าห้องน้ำค่ะ ช่วงบ่ายไปเข้าห้องน้ำเนี่ย พอตอนเข้าห้องน้ำแล้ว ทำธุระเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ซับทิชชู่ใช่ไหมคะมันมีคราบสีน้ำตาล เหมือนคล้ายๆประจำเดือนแต่ว่าจะสีไม่สดเหมือนประจำเดือนเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ไม่ได้ออกมาเป็นของเหลวจะออกมาเป็นเหมือนยืดๆอ่ะมันเหมือนตกขาวของเราเนี่ยแหละค่ะแต่มันเป็นสีน้ำตาล เป็นยืดๆเป็นเส้นๆเป็นแบบลิ่มๆไม่ถึงขนาดเป็นก้อนนะคะแต่ว่ามันจะเหมือนเป็นเส้นๆนะคะ มันออกมาติดทิชชู่ด้วยนะคะ ก็เลย ในวินาทีนั้นน่ะ วินาทีนั้นเนี่ยเข้าใจว่า มันคือเลือดเก่า จริงๆนะ วินาทีนั้นที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยคิดว่ามันคือเลือดเก่า ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะคะก็ ออกจากห้องน้ำแล้วก็ขึ้นห้องเนี่ยออยต้องเข้าสอนน้องๆไง พอเข้าสอนน้องๆอยู่ เริ่มคิดหนักเริ่มคิดเยอะขึ้นเฮ้ยแล้วถ้ามันไม่ใช่เลือดเก่าล่ะแล้วถ้ามันเป็นประจำเดือนล่ะ ถ้าเกิดว่านับจากวันที่เป็นประจำเดือนเดือนที่แล้วใช่ไหมคะเป็นวันที่28แล้ววันนั้นมันเป็นวันที่31พอดีเฮ้ยมันก็สายไม่กี่วันเองนี่หว่าหรือว่ามันจะเป็นประจำเดือนวะคิดว่า แล้วใจตรงนั้นน่ะคิดว่าน้องไม่อยู่แล้วนะ เฮ้ยหรือว่าน้องจะไม่อยู่กับเราแล้วว่ะเฮ้ยหรือว่าไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดตรวจเลือดเอยตรวจ2ขีดเอยมันฝันไปอ่ะเริ่มไม่มีสมาธิสอนแล้วจ้ะ <laughs> เริ่มไม่อยากสอนแล้วอยากที่จะ คือยังไงอะอยากจะโทรไปบอกคุณสามีก็ไม่กล้าเนาะกลัวเขาจะกังวลด้วยว่าเลือดออกเพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้าตัวไงเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเรารู้ คือครึ่งนึงเราก็เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเลือดเก่าหรือเปล่าแต่อีกครึ่งนึงน่ะเราก็กังวลถูกไหมคะก็ตั้ง โพสต์ถามคุณแม่ในกลุ่มนะคะถามพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่ม ก็ได้รับคำแนะนำมานะคะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยคือไม่มีอารมณ์ที่จะทำงานแล้วอะก็เลยบอก อาจารย์เขาว่า ขอกลับไป นอนดีกว่านะคะ รู้สึกว่าอยากกลับไปนอนอะอยากจะนอนนิ่งๆมากกว่านะคะ ก็เลยขอกลับไปนอนช่วงประมาณบ่ายสอง ช่วงบ่ายสองนะคะ กลับมานอนแล้วเนี่ย อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆที่เขามาคอมเมนต์นะคะ ก็มีให้ไปโรงพยาบาลเลย ด่วนเลย ให้ไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ เพราะว่าอันตราย แล้วก็อะไรต่างๆนานา เราก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายใจแล้วไงว่า มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ ก็เลยคุยกับคุณแฟนนะคะ คุณสามีกลับบ้านมาก็เลยปรึกษากันว่า อาการปวดท้องไม่ค่อยมีนะคะ คือมีแต่ เลือดออกมา แล้วก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ย แวะเซเว่นด้วย <laughs> แวะเซเว่นแล้วซื้อที่ตรวจ กลัวน้องจะไม่อยู่แล้วนะคะ มาตรวจก็ยังขึ้น2ขีดแดงเข้มนะขึ้น2ขีดแดงเข้มก็สบายใจไปได้นิดนึงละ แล้วก็ขึ้นมานอนหลับไปนะคะ แล้วก็พอคุณสามีกลับมาบ้านเนี่ยก็เลยปรึกษากัน เขาก็เปิดหาข้อมูล เขาก็หาเป็นข้อมูลภาษาจีนของเขาเนาะ เขาก็หาทางฝั่งคนจีนว่ายังไง เขาก็เชื่อคนจีนมากกว่าเนาะ เขาก็หาภาษาจีนของเขาไปหาข้อมูลจากเว็บจีนไปนะคะ แล้วทางออยก็คุยกับพี่ๆที่มาคอมเมนต์ แนะนำว่าควรจะทำยังไงนะคะ แล้วก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆว่าใครเคยเป็นแบบนี้บ้างนะคะ ก็มีคุณเกียวนะคะที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันมา แล้วก็ คุณเกียวก็เอาข้อมูลที่ตัวเองได้มาเนี่ยเอามาแบ่งปันให้ก็เลยรู้สึกว่าสบายใจคุณเกียวบอกว่าอ๋อเนี่ยคุณเกียวก็เป็นเหมือนกัน คือออยกับคุณเกียวเนี่ยคือ ปัญหาคล้ายๆกันอายุไม่มากแต่ว่าเป็น PCO ไงนะคะ IUI ไม่ติดก็เลยต้องทำเด็กหลอดแก้วนะคะ อันเนี้ยก็เลยสบายใจขึ้นมาเยอะมากนะคะ ก็เลยปรึกษาคุณสามีเอางี้ดีกว่า ถ้าเราจะต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยวันรุ่งขึ้นนะ ถ้าเราจะต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยเราจะต้องตื่นเช้ากันประมาณตีสี่ เพราะว่าเขาก็ยังต้องไปทำงานไง ลางานไม่ได้นะคะ แต่ออยลาได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็เราจะต้องตื่นตีสี่ เรามีรถคันเดียวนะคะ มีรถคันเดียวที่มันขับไกลๆได้นะ ของออยขับออกนอกซอยก็ไม่ได้ละนะ <laughs> ป้ายทะเบียนไม่มี ออย จะต้อง ขับรถคุณสามีที่เขาขับไปทำงานประจำเนี่ยไปส่งเขาแล้วออยก็ขับรถเขาเนี่ยไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งมันก็คือต้องตื่นเช้าใช่ป่ะ แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลไปจอดรถเดินจากที่จอดรถไปหน่วย แล้วก็พอไปถึงหน่วยก็ไม่ได้จะเข้าเลยนะ เพราะว่าตีสี่ไปถึงโรงพยาบาล ตีห้าครึ่ง 6โมงเงี้ยค่ะ ไปถึงโรงพยาบาล6โมงแล้วหน่วยยังไม่เปิด เราก็ต้องนั่งรอคิวหน้าหน่วยใช่ปะ แล้วเข้าไปก็ต้องไปนั่งง่วงๆ คือแบบ เฮ้ย แล้วเราจะได้พักหรือเปล่า ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ย มันเหนื่อยมากเลยนะ แล้วมันก็จะไม่ได้พักนะ ก็เลยคิดว่าจะไม่ไปโรงพยาบาล จะรอดูอาการก่อน ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีเลือดแล้วนะคะ มีแค่ตอนบ่าย มีแค่ ตอนบ่าย ที่เป็น ที่ครั้งแรกเลยอะค่ะ ตอนบ่ายครั้งแรก เป็น มีเลือด มีสีน้ำตาลออกมา แต่ว่าพอเข้าห้องน้ำครั้งที่2ติดต่อกันก็น้อยลงนะคะ น้อยลง แล้วก็ไม่มีอีกเลยนะ ก็ ดูแล้วมันก็หายไปแล้วด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าวันรุ่งขึ้นไม่ไปโรงพยาบาลค่ะ ออยจะนอนอยู่ที่บ้านพักผ่อนละกันนะ ไม่ไปทำงานด้วย นอนอยู่ที่บ้านพักผ่อนแล้วก็โทรไปหา คุณพี่พยาบาลที่หน่วยนะคะ คุณพี่พยาบาลพี่ไก่รับนะ แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าเลือดมันมาไม่มากนะ ก็ให้นอนพักเฉยๆ อย่าเดิน ยิ่งเดินเนี่ย ยิ่งจะทำให้เลือดไหลออกเยอะ แล้วก็อะไรอีก ยา อย่าลืม ยาฉีด ยาสอด ยาทาน ห้ามหยุด ทำต่อเรื่อยๆ ทำต่อเรื่อยๆนะคะ ฉีดต่อ ทานต่อ สอดต่อเรื่อยๆ ห้ามหยุด แล้วถึงวันนัดมาซาว ซึ่งก็คือสัปดาห์หน้านะคะ ก็มาตามนัด โอเค ก็เอาเป็นว่าสบายใจขึ้นนะคะ เลือดก็หายไปแล้ว ก็นอนพักสักวันหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ทำงานต่อไปปกติ แล้วทีนี้ออยก็เลยไม่เข้า เขาเรียกว่าอะไรอะ สงสัยว่าเลือดนั้นน่ะมันคืออะไรนะคะ ก็เลยหาข้อมูลดูเรื่อยๆ ก็ไปเจอ ข้อมูลที่เกี่ยวกับเลือดล้างหน้าเด็ก เลือดล้างหน้าเด็กเนี่ย จากที่ออยหาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าเลือดล้างหน้าเด็กมันจะเกิดจากการฝังตัวของตัวอ่อน ซึ่งถ้าของออยไม่ใช่ละ <laughs> ใช่ปะ มันไม่ได้อยู่ในช่วงฝังตัว ถ้าอยู่ในช่วงฝังตัวของตัวอ่อนเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมีเลือดจากการผนังที่ฝังตัวเนี่ยค่ะ จะออกมาเป็นนิดๆ เป็นสีชมพูจางๆ เขาว่ามาแบบนี้นะ ในที่หาอ่านมาเจอเนี่ย เลือดจะเป็นสีชมพูจางๆ ซึ่งเป็นเลือดล้างหน้าเด็กจะเกิดช่วงที่มีการฝังตัวของตัวอ่อน ซึ่งตอนนั้นออยไม่มี ถ้าช่วงฝังตัวของตัวอ่อนก็คือช่วงที่ วันสองวันหลังจากใส่ตัวอ่อนใช่ปะ เพราะตัวอ่อนออยเดย์5แล้วอะใส่เข้ามาออยคิดว่าน้องน่าจะฝังตัวเลยอะในวัน2วัน3วันที่ใส่ตัวอ่อนนะคะ ของออยไม่มีเลือดอะไรเลยนะ แล้วออยก็คิดว่ามันไม่ใช่เลือดล้างหน้าเด็กหรอกนะคะ แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆก็เจอ ภาวะแท้งคุกคาม ภาวะแท้งคุกคาม ซึ่งภาวะแท้งคุกคามเนี่ยอาการก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ มีเลือดสีน้ำตาลนะคะ มีเลือดสีน้ำตาลออก แต่ว่าสำหรับคนที่แท้งคุกคามจริงๆเนี่ย เขาจะออกบ่อยออกเยอะ แต่ของออยออกครั้งเดียวไง แล้วก็อะไรอีกมีอาการปวดท้องด้วยของออยไม่ปวดท้องนะแต่ว่ามีสีน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะออกมาซึ่งออยก็คิดว่ามันก็อยู่เข้าข่าย ในภาวะแท้งคุกคามนะเพียงแต่ว่า ครรภ์ของออยเนี่ยเป็นครรภ์ที่มาจากการใส่ตัวอ่อนในกระบวนการ IVF ไง หลังจากใส่ตัวอ่อนแล้วเนี่ยเขาจะมียามาให้มียาฉีดซึ่งเขาเรียกกันว่ายากันแท้ง <laughs> เขาเรียกกันว่ายากันแท้งซึ่งยากันแท้งเนี่ยจริงๆมันก็คือฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ประคับประคอง ในการตั้งครรภ์ของเราที่ใช้ในการตั้งครรภ์ของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้ยานั้นมาอยู่แล้วนะคะคุณพยาบาลก็เลยบอกว่าก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอกให้ฉีดยาต่อนะคะยาที่ได้มาก็จะนำไปฉีดที่คลินิกอะค่ะก็ฉีดยาต่อก็ออยก็คิดว่าเนี่ยแหละถ้าเกิดว่า พี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ฟังอยู่แล้ว ตั้งครรภ์ธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ใช้ยาอะไรนะแล้วมีเลือดออกมีอาการแบบนี้อย่านิ่งนอนใจเหมือนออยนะให้ไปโรงพยาบาลเลยนะคะสำหรับของออยเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วไงแล้ว เขามียามาให้อยู่แล้วนะคะออยก็เลยต้องใช้ยาที่ได้มาเนี่ยใช้ยาต่อนะคะ โทรไปปรึกษาพี่พยาบาลแล้วพี่พยาบาลก็บอกว่าก็อยู่บ้านนอนพักผ่อน นะคะนอนนิ่งๆอย่าเดินแล้วก็ฉีดยาต่อนะคะแต่ถ้าใครไม่มียาก็ออยคิดว่าไปโรงพยาบาลดีที่สุดนะคะอันนี้ก็คือเหตุการณ์ในวีคที่5หรือ6ของออยนะคะ อาการอื่นๆ ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะมีฉี่บ่อยอันนี้น่าจะเป็นคิดมโนไปเองอะค่ะคือฉี่บ่อยเนี่ย มันฉี่บ่อยมากขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วแล้วก็มีนมมีน้ำผลไม้อะไรสารพัดอีกนะคะ ก็ มันฉี่บ่อยเพราะว่าเราดื่มน้ำไปเยอะไงออยก็คิดว่าสาเหตุมันมาจากตรงนั้นไม่ได้คิดว่าท้องหรือว่ามดลูกจะขยายใหญ่อะไรมากนะคะเดี๋ยวต้องไปอัลตราซาวด์ดูแหละนะเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะวัดมาว่ามันใหญ่เท่าไหร่นะคะ ส่วนอาการอื่นๆก็จะมีอันนี้ค่ะเมื่อวานตอนเช้าทานอาหารไม่ลงเมื่อวานตอนเช้าคุณสามีต้มไข่ไว้ให้3ฟองนะคะคุณสามีต้มไข่ไว้ให้3ฟองออยจะ ทานไข่แล้วก็ดื่มนม นะคะออยจะทานไข่แล้วก็ดื่มนม แล้วตื่นมาเมื่อเช้าวานนี้ ไม่รู้สึกทานไม่ลงรู้สึกผะอืดผะอมอ่ะทานไม่ลงแล้วรู้สึกผะอืดผะอมนะคะ ก็แต่ว่าไม่ได้เป็นทุกมื้อไม่ได้เป็นทุกครั้งทุกวันนะคะเป็นแค่วันนั้นวันเดียวแล้วก็ส่วนวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะมีอาการแสบท้องคือข้าวเช้าก็ทานนะช่วงสายๆออยจะแสบท้องพอแสบท้องแล้วเนี่ยเหมือนกับท้องมันร้องพอท้องมันร้องแล้วเนี่ยเราอ้าปากปุ๊บมันเหมือนคลื่นไส้อ่ะ <laughs> คิดเอาเอง ทำแบบในละครอ่ะเขาอู้อู้แล้ว เราก็รู้สึกมันอย่างนั้นนะคะนะแต่ว่าพอทานข้าวเที่ยงก็หายไปนะคะอาการดีขึ้นก็ปกติส่วนสิ่งที่ควรทำแล้วก็ควรเตรียมไว้ในสัปดาห์นี้ของออยนะคะเรื่องฝากครรภ์ เรื่องฝากครรภ์นะ คือถ้าคนที่ตั้งครรภ์ปกติตามธรรมชาติเนี่ยออยคิดว่าเมื่อรู้ตัวว่าตั้งท้องให้ฝากครรภ์ ตั้งแต่เนิ่นๆไว้เลยดีที่สุดนะคะแต่สำหรับกรณีออยเนี่ยคือยังอยู่ในการดูแลของคุณหมอที่ รักษา กระบวนการ IVF ให้ตอนนี้ยังต้องใช้ยาที่เป็นยาที่ ใช้ในกระบวนการทำ IVF เนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ต้องปรึกษาคุณหมอให้เรียบร้อยก่อนที่จะตกลงฝากครรภ์นะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำการฝากครรภ์อะไรใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจะต้องดูว่าหาข้อมูลว่าฝากครรภ์ที่ไหนดี ก็คงจะเป็นที่โรงพยาบาลแหละค่ะแต่มันก็ไกลอยู่นะต้องดูด้วยดูอีกทีนึงก่อนว่าเวลาเราไปเนี่ยมันจะสะดวกหรือเปล่านะคะอีกเรื่องนึงที่ออยเคยพูดไว้ครั้งที่แล้วก็คือเรื่องหาข้อมูลว่าจะดื่มนมสำหรับคุณแม่ดีไหมนะคะ ก็เปิดอ่านมาบ้างแล้วนะคะสรุปว่า คิดว่า ไม่ต้องก็ได้มั้ง <laughs> นะคะเพราะว่าคุณแม่ส่วนใหญ่ให้ความเห็นว่าไม่จำเป็นหรอก ดื่มนมวัวสลับนมถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาอย่าดื่มอย่างเดียวคือดื่มที่เรา ดื่มชินแล้วก่อนท้องเนี่ยดื่มอะไรมาตอนท้องก็ดื่มอย่างนั้นแหละไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำให้มันแบบเวอร์อะไรมากนะคะก็เหมือนเดิมตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องครีมทาท้องลายครีมทาท้องลายครั้งที่แล้วก็บอกแล้วใช่ไหมว่าออยจะเริ่มหาข้อมูลนะ ก็เริ่มหาข้อมูลมาได้แล้วค่ะตอนนี้ก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้คาแรงหรือว่ามาม่ามิโอดีนะคะซึ่งถ้าคาแรงเนี่ยเราเดินไปห้างแล้วเราก็ ซื้อมาได้เลยราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ ซื้อมาได้เลยก็สบายใจใช่ปะแต่ว่าของมาม่ามิโอเนี่ยหาแหล่งซื้อไม่ได้อะไม่แน่ใจว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะแต่ว่าจะต้องสั่งที่อินเทอร์เน็ตไง สั่งที่อินเทอร์เน็ตทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าของที่เราได้มาจะเป็นของ ผลิตแล้วนานหรือเปล่าเพราะเคย สั่ง ของนำเข้าแบบนี้แหละแล้วเหมือนกับว่ามันนานแล้วอะเขาผลิตมานานแล้วแล้วมันค้างสต็อกนานแล้วหรือเปล่าเขาส่งมาให้เรากลัวจะเป็นอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะไม่กล้าไงไม่กล้าสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตถ้าไม่กล้าสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตมาม่ามิโอคงไม่มีวาสนาได้เจอกันคงจะได้เจอคาแรงนะคะ <laughs> มีคุณแม่ท่านไหนที่เรื่องดื่มนมเรื่องฝากครรภ์แล้วก็เรื่องครีมทาท้องลายนะคะ แนะนำเพิ่มเติมออย เข้ามาหน่อยก็ได้นะคะคอมเมนต์ไว้ ที่นี่ไว้ได้เลยละกัน ส่วนอวดพุง อวดพุงนะคะ วีคนี้วีคที่ 5 หรือวีคที่ 6 นะคะ เนาะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตอนที่ออยกังวลมากก็คือตอนกังวลตอนเลือดออกนะคะ มี คุณ แม่พี่ๆนะคะ ก็มาคอมเมนต์แล้วก็แนะนำเชียร์กันให้กำลังใจกันก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยววีคหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวออยมา อัปเดตเพิ่มแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ กดไลค์เพจนะจ๊ะ หรือว่ากด subscribe ใน YouTube เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอบ